บัวบาน โบกมือหน่อยเฮ้ แม่บอก โบกมือทักทาย มาแล้วนะครับมา ทันงานตลอดเลยครับ
1 2 3 2 3 โอเค เขาให้ลงอยู่ค่ะเขา
ว้ายวันนี้ได้ลงแล้วว้าย ได้ลงแล้วได้ลงแล้ว
แม่ร้องไห้จนตาบวมเลย แต่วันนี้ร้องไห้เพราะดีใจใช่ไหม
คุณแม่แอนนี่นะครับมานะครับ
สถาบันเทคนิคการสื่อสารมหาวิทยาลัยราชภัฏ surin รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคภาษาอังกฤษครับ
ขออนุญาตนำเรียนนะคะถึงรายละเอียดของการแสดงช้างใน
Revenants and their prowess in martial arts.
ฝากแม่ FC นะ ครับก็ตามที่เกิดไปนะครับ
The performance will depict
ผมใส่เสื้อยืด
and the abilities of elephants to have saved the nation.
อโย อโย อโย
และสำหรับณห้วงวินาทีนี้ก็คงจะพร้อมแล้วนะคะ การแสดงของช้าง surin จะส่งสู่สายตาของทุกๆท่าน ผ่านการแสดงในชุด มหัศจรรย์ร้อยสีพันลาย ลูกหลานพระยา surin หลอมดวงใจ เชิดชูช้างไทยคู่แผ่นดิน ขอเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้ค่ะ
คนและช้างบนผืนแผ่นดินไทยมีความผูกพันกันแน่นแฟ้นกว่าที่ใดในโลก แม้กระทั่งธงชาติซึ่งใช้จนถึงปีพุทธศักราช 2460 ยังเป็นธงช้างเผือก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจสมบูรณ์ของพระมหากษัตริย์ ด้วยช้างเผือกถือเป็นสิริมงคลแก่พระเจ้าอยู่หัวผู้ครองราชย์ครองแผ่นดิน
น่ารักน่ารัก
วิถีคนวิถีช้างจึงถูกหล่อหลอมจนปรากฏเป็นความงดงาม
วันสุดท้ายแล้วนะคร
ส่องัสะท้อนคุณค่า
บวันนี้ราบรื่นไปด้วยดีก็ต้อง
เหนือผืนแผ่นดินแห่งความเป็นไทย
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม
โดยเฉพาะที่
กินหญ้าดีดีนะหญ้าอย่างนี้ จับหางกันเดินนะครับ
มหัศจรรย์สีสันโลกของช้างจึงพร้อมแล้วที่จะบอกกล่าวเล่าขาน
อะไร Happy Birthday ใคร
ความสามารถของช้าง surin
คุณแม่ดวงสวยงามมากลูก
ที่สอดประสานเป็นหนึ่งเดียวกับควานช้างชาว surin ผู้เป็นดั่ง
แม่แต่นะครับ อึงเหมือนเดิน แท็กวอล์กงามขนาด
เพื่อนร่วมชีวิต
บัวบาน โบกมือหน่อยเฮ้ แม่ผ่อง โบกมือทักทายผู้ว่าจะลงมาเปิดใช่ไหมเราก็ค่อยเข้าไปถ่ายอีก อันนี้ถัง อันนี้บรรดาช้างงานครับ
ท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะณ บัดนี้ขอเสียง
ในวิถีชีวิตคนกับช้าง ที่ surin เรามีช้างเลี้ยงอยู่เกือบ300เชือก ดูแลโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัด surin 80 เชือก ดูแลโดยองค์การสวนสัตว์200 เชือก ซึ่งที่จังหวัด surin ของเรานะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ให้เงินเดือนช้างด้วย เดือนละประมาณ 12,000 ขึ้นอยู่กับความสามารถของช้างแต่ละเชือกนะครับ ใน ช่วงวันปกตินะครับ เราก็จะมีการแสดงความสามารถของช้าง ที่บ้านตากลางตำบลกระโพ อำเภอท่าตูมเป็นประจำทุกวัน วันละ2 รอบครับ รอบเช้าเริ่ม4 โมงเช้า รอบบ่ายเริ่ม เวลาบ่าย 2นะครับ เพราะฉะนั้นนอกจากท่านจะได้ชมในช่วงเทศกาลงานช้างนะครับจังหวัด surin ซึ่งจัดเป็นประจำทุกปี
คุณภูมิมากกำลังจะไปหา ก็
ต่อเนื่องมาเป็นปีที่
ชื่อฉากนี้
63 เริ่มจากมติครม.ปี
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
2505 นะครับ ให้จังหวัด surin ได้จัดงานช้างเป็นงานประจำปีนะครับ
แต่เดี๋ยวจะ
เราก็มีการจัดแสดงต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่
ใส่ให้แม่ๆได้ดู
63 แล้ว ถ้าท่านใดไม่ได้ชมที่เราจัดนะครับ
ไม่คิดว่าจะต้องมา เลยอะไรแบบนี้อยากทราบป้องมาครับ
2วัน เมื่อวานนี้จัดมา2รอบ รอบกลางวันและรอบกลางคืน
ปากัดนาโนจ้า
วันนี้อีก2รอบครับ รอบเช้านะครับ อีกสักครู่ก็จะเริ่มการแสดงแล้ว แล้วก็รอบกลางคืนอีกรอบหนึ่ง ถ้าใครไม่ได้ชมก็ไปชมที่บ้านตากลางตำบลกระโพอำเภอท่าตูมนะได้ทุกวันนะครับครับ
ดูนี่ครับ
ในการแสดงงานช้างของจังหวัด surin ของเรานะครับ ก็มีกิจกรรมหลายกิจกรรมอย่างที่อำเภอศรีขอรภูมิมีปราสาทนะครับ ที่เก่าแก่ยาวนานเป็นพันๆปี ก็มี
ท่านชำนาญชื่นตารองผู้ว่าราชการจังหวัด surin ประธานในพิธีเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะ
Thank you very much, Mr. Chamnan Chinta, the Vice Governor of Surin Province. Please allow me to conclude what he has just said. He mentioned our long relationship between Thai and Cambodia. When Thai side have an event, Cambodian personnel always attend with wholeheartedly, as well as
ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวง surin ท่านผู้แทนศาลเยาวชนท่านได้ชมการแสดงของช้างแสนรู้เมือง
ต่อไปไปถอดชุดเหรอ ฮะ
surin ของเราได้ณบัดนี้ค่ะ
อยู่ที่นู่นเหรอ คุณไอซ์ไปถ่ายรูปพี่ไอซ์สวัสดีถ่ายรูปนะครับ ลูกสาว
เข้าต้องถ่ายเลยกันดี เร็วเร็วเร็วสงสารพ่อเด้พ่อสงสารเยี่ยมยกเลยยิ้มยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มเป็นฟันเลยยกเลย เนี่ยไม่ใช่ว่าน้องถ่ายข้างหลังน้องถ่ายข้าง บัวบานก่อน ไปถ่ายกับบัวบานให้
นานนะฉาก ก่อนที่จะเล่นอ่ะนานไหม
ฉากต่อไป
หมดแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วเอ็นดูอ่ะ
ให้เล่นดู หางบุ้ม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  ดูดาก ดากใหญ่มากดากดำอ่ะพี่น้องเอ้ยดากดำ ดากดำ ดากใหญ่ๆดากดำ ไปข้างหน้าครับแถวข้างหน้าก็ได้คุณแม่เดินไปเลยครับ เดี๋ยวก็จะเจอสิงเจอผมเดินไปเดินมา ได้ครับ น้ำกินใช่ไหมฮะ น้ำเปล่าน้ำอะไรครับ
น้ำเปล่าหรือ
ยายแสง เอาน้ำเพิ่นกินนะน้ำเปล่า FC ที่มาบ้านเรานะครับมี น้ำเปล่าให้นะฮะ แม่ชุแม่พิกุลสังลุย เดียมีคนชมเองหล่อเดีย FC อ่ะ ตื้นบ่ ฮะเดียมันตื้นบ่
ตื่นแห้ง เศร้าในบ้านอันนั้นจำไม่ได้เลย บัวไป
ต่อไปฉากยังบัว ต่อไปบัวฉากอะไร
ฉากทะเลทะเลเสร็จก็กินของก่อน ยกคนเดียวไม่ได้เลยตัวตู เอาบัว ไปทางมาก่อนหน่อยทางมาก่อน
ชอบไหมครับ
อันนี้เราไปดูการแสดงได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับเดินตรงนี้เลยครับเนี่ยเดินไปเห็นไหมมุมนี้ฮะ ก่อนเที่ยงมั้งครับเรา แสดงเสร็จก็ประมาณ ก่อนเที่ยง เดี๋ยวกลับมาเตะบอลเนี่ยผมกลับมาแต่งตัว ใช่ไหมครับคุณแม่เคย
ฮะ
ตอนเตะบอลผมต้องกลับมาแต่งตัวก่อนเนาะ
เขาให้ถืออีกรอบเขาให้อีกรอบเหรอ
เตะบอลเลย
ไปถึงใครใครเตะบอลบัวเตะถูกปะ
ใช่ ไอ้สิ่งที่ให้ผมไปเตะด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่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  เตะด้วยที่ใส่ชุดไง
ต้องกลับมาใส่ใช่ไหมครับ เฮ้ย เจรามหลุดเหรอ เจรามหลุดมาขโมยกินหญ้าเหรอ นางน่ารักนะครับ